สวัสดีครับ สวัสดีครับ วันนี้มาสวดมนต์ครั้งที่สองนะครับ วันที่สองเดือนห้าปีสองพันห้าร้อยหกสิบแปดนะครับผม ก็เดี๋ยวมาเริ่มกันเลยแล้วกันนะครับ บัดนี้ วันที่สอง เดือนห้าปีสองพันห้าร้อยหกสิบแปด เป็นวันที่สอง ที่ข้าพเจ้านายสฤษดิ์พงษ์ อาการวัง ขอถวายเสียงสวดสาธยายพระสูตรพระปริตรและมนต์ต่างๆ ถวายเป็นพุทธบูชาธรรมบูชาสังฆบูชาและอาจาริยบูชาแด่ครูบาอาจารย์ทั้งหลาย ขอจิตของข้าพเจ้าจงตั้งมั่นมีสติระลึกได้มีสมาธิจดจ่อในอักขระพยัญชนะในบทสวดอย่างต่อเนื่องด้วยเทอญ บทที่หนึ่ง บทกราบพระรัตนตรัย อะระหังสัมมาสัมพุทโธภควาพุทธัง ภควันตังอภิวาเทมิ สวากขาโตภควตาธัมโมธัมมังนัมสสามิ สุปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆสังฆังนะมามิ บทที่สอง บทบูชาพระไพรีพินาศ อะระหังสัมมาสัมพุทโธสุจิรังปรินิพพุตโต คุเนหิทะระมาโนทานิ ปารมีหิจะทิสสติ ยาวะชีวังอะหังพุทธังธัมมังสังฆังสรณังคโตปูเชมิ ระตะนัตตะ ยังธัมมังสรามิโสทินา บทที่สาม บทสวดชุมนุมเทวดา สมันตาจักวาเรสุอัตราคัจฉันตุเทวตาสัทธัมมังมุนิราชัสสะสุนันตุสัคขโมคทังสักเคกาเมจรุเปคิริสิขรตเตจันตลิเขวิมาเน ทีเประเถจคาเมตลุวนะคหเนคะ เคหวัตุมหิเขเตภุมมาจายันตุเทวาชลทลวิสเม ยักขคันทัพพนาคาติฏฐันตาสันติเกยังมุนิวรวจนังสาทโวเมสุนันตุ ธัมมัสสวนกาโรอยัมมทันตาธัมมัสสวนกาโรอยัมมทันตาธัมมัสสวนกาโรอยัมมทันตา บทที่สี่ บทสวดปุพพภาคนม การนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ บทที่ห้า บทสวดไตรสรณคมนปาฐะ พุทธังสรณังคัจฉามิธัมมังสรณังคัจฉามิสังฆังสรณังคัจฉามิ ทุติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิทุติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิทุติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิตติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิตติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิตติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิ บทที่หก บทสวดสัจจกิริยาคาถา นัตถิเมสรณังอัญญังพุทโธเมสรณังวรังเอเตนะสัจวัชเชนะโสตถิเมโหตุสัพพทา นัตถิเมสรณังอัญญังธัมโมเมสรณังวรังเอเตนะสัจวัชเชนะโสตถิเมโหตุสัพพทา นัตถิเมสรณังอัญญังสังโฆเมสรณังวรังเอเตนะสัจวัชเชนะโสตถิเมโหตุสัพพทา บทที่สี่ บทสวดติระตนะปะนะ มะคาถาพุทธังนะเมรัต รัตนะ รัตนภูตสรีระจิตตังธัมมังนะเมรัตตภูตวิสุทธิสารัง สังฆังนะเมรัตต รัตรัตนภูตสุสีระทิฏฐิ เอตังนะเมติระตนังระตนัตตยวหัง สัมมาสโมสริต วัตถุวิเศษภูตัง อัญโยยาน ยุตตคุณะคุณโยคะวสัปปวัตตัง อัสสุมิตะยัมหิปิ ตะเถวะยะถาติทันเต เอกังวินา ตทิตะเรสมะสัมภะเวนะโลเก กะทาจิจะ จิเรนจะปาตุภูตังคัมภีระยานวิสยังอาติทุตถสัทธัง วินยูหิปันทิ ตะชะเนหิวิชัญญรูปังโลกัมหิเกหิจิ กะถันจุปะลัพพนียัง เกสัญจิสุทธุ วิธิตังคุณกายตายะนะเมหิเยวะชนะตายุสุวิสุตัมปิ สมุปัสสตังมนสิสุทธปสาสะปสาททานัง ปุญญัตติ ปุญญัตถิกานะมะสมุต ตะมะปุณณภูมัง ทุกขาปมุจจะนะมุขะสรณังคตานัง ปูชาระเหสุปะระมังอภิปูชเนยัง นิพพานสัจฉิกิริยายุปนิสสยัตถัง ธัมมากิเลสมะละโสทนะสิทธิยาจะ สาทูหิอัฏฐสุ อัฏฐกุสะเลหุปะเสวะนียัง ปาเนหิจาปิสรณังคะมะนียะเมวะ ตัสมาหิตังติระ ตะนังสรณังคตัมหะ รัตตินทิวังคะนะเนสุ นะมัสสะมะนา นะมัสสะมานา ปูเชมะ จาปิสะสะตังสุปะสันนะจิตตา ตัฏฐานุปาริจริยา สทารตาจะ ปุญเยนะตัฏฐสุกะเตนะสุขีภเว มุเตเชนะตัสสะจะสัทธาปิสุวัตหิ สุวัตถิโหตุ โยเจถะ โยเจทะธัมมวินยัมหิ ปะมานะภูโตโลกุตตราภิสมาโยนิยะ โตสุโพธ สุโพชฌัง ตัสโสปนิสสยจะยายะอะยัมปิโหตุ วัตถุตตะเยปะริจิโตสุปสาทกาโร บทที่หก นะมะการสิทธิคาถา โยจักขุมาโมหะมะราปะกัตโถสามังวะพุทโธสุขโตวิมุตโต มารัสสะปาสาวินิโมจยันโต ปาเปสิเขมังชานาตังวิเนยัง พุทธังวรันตังศิระสานะมามิโลกัสสะนาทัญจะ วินายกันจะตันเตชะสาเตชะยะสิทธิโหตุ สัพพันตรายาจะวินาสเมนตุธัมโมชโย ธัมโมทะโช โยวิยะตัสสะสัตถุ ทัสเสสิโลกัสสะวิสุทธิมัคคัง นียานิโกธัมมะทะรัสสะธารีสาตาวโหสันติกะโรสุจินโนธัมมังวรันตังศิรสานะมามิ โมหัปปะทารังอุปสันตทาหัง ตันเตชะสาเตชยสิทธิโหตุ สัพพันตรายาจะวินาสเมนตุ สัทธัมมะเสนาสุขตานุโยโคโลกัสสะปาปูปะกิเลสเชตา สันโตสยังสันตินิโยชะโกจะ สวากขาตธัมมังวิธิตังกโรติ สังฆังวรันตังศิรสานะมามิพุทธานุพุทธังสมสีละทิฏฐิง ตันเตชะสาเตชยสิทธิโหตุ สัพพันตรายาจะวินาสเมนตุ บทที่เก้า บทสวดนะโมอัตนะโมการอัฏฐกคาถา นะโมอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะมเหสิโน นะโมอุตตมะธัมมัสสะ สวากาสวากขาตัสเสวะ เตนิทะนะโมมหาสังคัสสาปิวิสุทธสีละทิฏฐิโน นะโมโอมาตายารัตถัสสะระตนัตตยัสสะสาธุกังนะโมโอมะกาตีตัสสะตัสสะวัตถุตยัสสปิ นะโมการัปปะภาเวนะวิคัจฉันตุอุปัฏฐวา นะโมการานุภาเวนะสุวัตถิโหตุสัพพทานะโมการัสสะเตเชนะวิธิมหิ โมโหมิเตชวา บทที่สิบ บทสวดมหาสมัยสูตร เอวัมเมสุตังเอกังสะมะยังภัคควาสักเกสุวิหารติกัปปิลวัตถุสมิงมหาวเนมหาตาภิกขุสังเคนะสัตถิงปัญจมัตเตหิภิกขุสเตหิสัพเพเหวะอะระหันเตหิทัสสหิจโลกธาตุหิ เทวตาเยภุเยนะสันนิปติตาโหนติภควันตังทัสสนายะภิกขุสังฆัญจะ อัตโขจตุนังสุทธาวาสกายิกานังเทวานัง เอตทะโหสิ อะยังโข ภะคะวา สักเกสุวิหะระติ กะปิละวัตถุสมิง มหาวเน มหตาภิกขุสังเฆนะ สัทธิงปัญจมัตเตหิ ภิกขุสเตหิ สัพเพเหวะอะระหันเตหิ ทัสสหิ จะโลกธาตุหิ เทวตาเยภุเยนะ สันนิปาติตาโหนติ ภะคะวันตังทัสสนายะภิกขุสังฆัญจะ ยันนูนะมะยัมปิเยนะ ภะคะวาเตนุปสังกเมยามะ อุปสังกมิตวา ภะคะวะโตสันติเกปัจเจกคาถาภาเสยามาติ อัตโขตาเทวตาเสยตาปิถาปินามนามะภะละวาปุริโสสัมมัญชิตังวาพาหังปสาเรยะปสาริตังวาพาหังสัมมินเชยะเอวะเมวะสุทธาวาเสสุเทเวสุอันตรหิตาภะคะวะโตปุระโตปาตุระหังสุ อัตโขตาเทวตาภะคะวันตังอภิ วาเทตวาเอกมันตังอัฏฐังสุเอกมันตังทิตาโขเอกาเทวตา ภะคะวะโตสันติเกอิมังคาทังอภาสิมหา สมโยปวนัสสมิงเทวกายาสมาคตาอาคตัมหะอิมังธัมมะสมยังทักขิตาเยวะอปรชาอป อปราอปราชิตสังคันติ อัตโขอปราเทวตาภะคะวะโตสันติเกอิมังคาทังอภาสิตัตระภิกขโว สมาทหังสุจิตตังอัตโนอุชุกะมะกังสุสารถีวะเนตานิคะเหตวาอินทริยานิราคันติปันทิทาติ อัตโขอปราเทวตาภะคะวะโตสันติเกอิมังคาทังอภาสิเชตวา ขีลังเชตวาปาลีคังอินทขีลังโอหัจจะมะเมชาเตจรันติสุทาวิมรา จักขุมะตาสุทันตาสุสูนาคาติอะทะโขอปราเทวตาภะคะวะโตสันติเกอิมังคาทังอภาสิเย เกจิพุทธังสรณังคตาเสนะเตคมิสสันติอปายะภูมิงปหายะมานุสังเทหังเทวกายัง ปริปุเรสันตีติอัตโขภควาภิกขุอามันเตสิเยปุเยนะภิกขเวทัสสสุโลกตาทูสุ เทวตาสันนิปติตาโหนติ ตถาคตังทัสสนายะภิกขุสังคัญจะเยปิเตภิกขเวอเหสุงอตีตมัฏฐานังอรหันโตสัมมาสัมพุทธาเตสัมปิภควันตานังเอตปรมะเยวะเทวตาสันนิปติตาอเหสุง เสยยถาปิไมหังเอตระหิเยปิเตภิกขเวภวิสสันติอนาคตมัฏฐานังอรหันโตสัมมาสัมพุทธาเตสัมปิภควันตานังเอตปรมะเยวะ เทวตาสันนิปติตาภวิสสันติเสยยถาปิไมหังเอตระหิ อาจิกิสมิภิกขเวเทวกายานังนามานิกิตยิสมิภิกขเวเทวกายานังนามานิเทสิสมิกวิ เทสิสามิภิกขเวเทวกายานังนามานิตังสุนาถสาธุกังมะนะสิกโรธภาสิสมีติเอวัมพันเตติโขเตภิกขูภควโตปัจจโสสุงภควาเอตทะโวจะ สีโลกะมะนุกัสสมิ ยัตถะภุมมาตะทัสสิตา เยสิตาคิริคัพพรังปะหิตัตตา สมาหิตาปุถูสีหาวะสัลลีนาโลมหังสาภิสัมภูโนโอทาตมะนะสาสุทธาวิปสันนมนาวิลา ภิโยปัญจสเตยัตตวาวะเนกปิลวัฏฐเวตโตอามันตยิสัทธาสาวเกสาสเนระเต เทวกายาภิคันอภิกันตาเตวิชานาถภิกขโวเตจะอาตัปปมะกะลงสุตตวาพุทธัสสะสาสนัง เตสัมปาตุระหุญาณังอมนุสสานะทัสสนังอัปเปเกสตมัทธขุงสหัสสัง อัฏฐสัตตริงสสตังเอเกสหัสสานังอมนุสสานภัทสงอัปเปเกนันทมัทธคงทิสาสัพพาภุตาอหง ตัญจะสัพพังอภิญญายะววัคคิตวานะจักขุมาตโตอามันตยิสัทธาสาวเกสาสเนระเตเทวกายาอภิกันตา เตวิชานาถภิกขโวเยโวหังกิตยิสมิคีลาหิอนุปุพโส สัตตสหัสสาวะยักขาภุมมากาปิลวัฏทวาอิทิมันโตชุติมันโตวันนะวันโตยสัสสิโน โมทมานาภิกามุงภิกขูนังสะมิติงวนัง ชะสหัสสาเหมะวตายักขานานัตตวันนิโนอิทิมันโตชุติมันโตวันนะวันโตยสัสสิโน โมทมานาอภิกามุงภิกขูนังสะมิติงวนัง สาตาคิระติ สหัสสายักขานานัตตวันนิโนอิทิมันโตชุติมันโตวันนะวันโตยสัสสิโน โมทมานาอภิกามุงภิกขูนังสะมิติงวนังอิเจเตโสระสสหัสสายักขานานัตตวันนิโนอิทิมันโตชุติมันโตมันนะวันโตยสัสสิโนโมทมานาอภิกามุงภิกขูนังสะมิติงวนัง เวสามิตาปัญจสตายักขานานัตตวันนิโนอิทิมันโตชุติมันโตวันนะวันโตยสัสสิโน โมทมานาภิกามุงภิกขูนังสะมิติงวนัง คุมพิโรราชคหิโกเวปุลลัสสะนิเวสนังพีโยนังสัตตสหัสสังยักขานังปะยิรุปสติ คุมพิโรราชคหิโกโสปาคะสามิติงวนังปุริมันจะทิสังราชาทะตารัตโถ ปสาสติคันธพานังอธิปติมหาราชายสัสสิโส พุตตาปิตัสสะภะหะโวอินทนามามหัพพลา อิทธิมันโตชุติมันโตวนะวันโตยสัสสิโนโมทมานาอภิกามุงภิกขูนังสะมิติงมนัง ทักขินันจะทิสังราชาวิรุณโหตัปปสาสติกุมพันธานังอธิปติ มหาราชายสัสสิโสปุตตาปิตัสสะภะหะโวอินทนามามหัพพลา อิทธิมันโตชุติมันโตวนะวันโตยสัสสิโนโมทมานาอภิกามุงภิกขูนังสะมิติงวนัง ปัจฉิมันจะทิสังราชาวิรูปโกปสาสตินาคานังอธิปติมหาราชายสัสสิโส พุตตาปิตัสสะภะหะโวอินทนามามหัพพลาอิทธิมันโตชุติมันโตวนะวันโตยสัสสิโน โมทมานาอภิกามุงภิกขูนังสะมิติงวนัง อุตรัญจะทิสังราชากุเวโรตัปปสาสติยักขานังอธิปติมหาราชายสัสสิโส พุตตาปิตัสสะภะหะโวอินทนามามหัพพลาอิทธิมันโตชุติมันโตวนะวันโตยสัสสิโน โมทมานาอภิกามุงภิกขูนังสะมิติงวนัง ปุริมาทิสัง ธตรัฏโฐ ทักขิเณนะ วิรุฬหโก ปัจฉิเมนะ วิรูปักโข กุเวโร อุตรังทิสัง จัตตาโรเตมหาราชาสมันตาจะตุโรทิสาทัตทัลลมนา อัฏฐังสุวเนกปิลวัฏเวเตสังมายาวิโนทาสาอาคูวัญจนิกาท สถามายากุเตนตุเวเตนตุวิภูจะวิภูโตสหจันทโนกามเสฏโฐจะกินนุคันตุนิคันทุจะปานะปนาโทโอปมัญโยจะเทวสูโตจะมาตลิจิตตเสโนจะคันทโพนโรราชาชโนสโภ อาคูปัญจสิโขเจวะ ติมพรุสุริยวัชสาเอเตจันเยจะราชาโนคันทพาสหราชูภิโมทมานาอภิกามุงภิกขูนังสมิติงวนัง อัฏฐาขู อัฏฐาคูนา นาภสานาคาเวสาราสหตัญชกากัมภรัสสตราอาคูปายาคาสหยาติภิยามุนาทตรัฏฐาจะอาคูนาคายสัสสิโนเอราวันโนมหานาโคโสปาคะสมิติงวนัง เยนาคราเชสหสาหรันติทิพาทิชาปักขิวิสุทธจักขู เวหายสาเตวนะมัชฌปัตตาจิตราสุปันนาอิติเตสะ นามังอภาอภยันตทานาคราชานามาสิสุปันนโตเขมมะกาสิพุทโธสันหาหิวาจาหิอุปวหยันตานาคาสุปันนาสระนะมะกังสุพุทธังชิตาวชิรหัตเถนะสุ สมุทังอสุราสิตาภารโต วาสวัสเสเตอิทิมันโตยสัสสิโนกาลกัญชามหาพิสมาอสุราธานะเวคา เวคสาปะ เวปจิตติสุจิตติจะปหาราโทนะมุจี สห ตัญจะปริปุตตานังสัพเพเวโรจนามกาสันนหิตวาภลิง เสนังลาหุ พัทธมุปาคมุงสมโยธานิพัทธันเตภิกขุนังสมิติงวนัง อาโปจะเทวาปัทวีจะเตโชวายโยตถาคมุงวรุณาวารุณาเทวาโสโมจะยะสสาสหเมตตากรุณากายิกาอาคูเทวายสัสสิโนทะเสเตทัสทากายาสัพเพนานัตตวันนิโนอิทิมันโตชุติมันโตวันนะวันโตยสัสสิโนโมทมานาภิกามุงภิกขูนังสมิติงวนังเวนทูจะเทวาสหรีจะอสมาจะทุเวยมาจันทัสสูปานิสาเทวาจันทมาคูปุรักขิตาสุริยสูปนิสาเทวาสุริยมาคูปุรักขิตานักขัตตานิปุรักขิตวาอาคูมันทวลาหกาวสุนังวัสโวเสโทสักโกปาคะปุรินทโททะเสเตทัสทากายาสัพเพนานัตตวันนิโนอิทิมันโตชุติมันโตวนะวันโตยสัสสิโนโมทมานาภิกามุงภิกขูนังสมิติงวนังอัทคู อัทคูสหภูเทวาชรมัคคิลิขาวิริวะอาริธกาจโรชาจะอุมมาปุพพะ พะนิภาสิโน วะรุณา สะหะธัมมา จะ อัจจุตา จะ อะนะ จะ อะเนชะกา สุเลยะรุจิรา อาคูอาคูวาสะวะเนสิโน ทัสเสเต ทัสสะทากายา สัพเพนานัตตะวันนิโน อิทธิมันโต ชุติมันโต วัณณะวันโต ยัสสสิโน โมทะมานา อภิกามุง ภิกขุนัง สะมิติง มะนัง สมานา มหาสมานา มานุสา มานุสุตตมา ขิตตาปาทูสิกา อาทูอาทูมโนปทูสิกา อัฏฐคู หะระโยเทวาเยจะโลหิตวาสิโน ปาระคา มหาปาระคา อาคูเทวายัสสสิโน ทัสเสเต ทัสสทากายา สัพเพนานัตตวันนิโน อิทธิมันโต ชุติมันโต วัณณะวันโต ยัสสสิโน โมทะมานา ภิกามุง ภิกขุนัง สะมิติง มะนัง สุกกาการุมหาอารุณาอาคูเวคะนะสาสหะ โอทาตะไคหาปาโมขะอาคูเทวาวิจักขณา สทามัตตาหาระคชา มิสกาจะยะสัสสิโน ทะนะยังอาคาปชุนโนโยทิสาอภิสวัสติ ทัสเสเตทัสทากายาสัพเพนานัตตวันนิโน อิทธิมันโต ชุติมันโต วัณณะวันโต ยัสสสิโน โมทะมานา ภิกามุง ภิกขุนัง สะมิติง วะนัง เขมิยาตุสิตายามากัตถกาจะยสัสสิโน สัมพิตกากะ ลามะเสฏฐาโชตินามาจะอะสวา นิมมานะระติโนอาคูอัฏฐคู ปะระนิมมิตาสะเสเตสัสทากายาสัพเพนานัตตวันนิโน อิทธิมันโต ชุติมันโต วัณณะวันโต ยัสสสิโน โมทะมานา อภิกามุง ภิกขุนัง สะมิติง วะนัง สัทเถเตเทวานิกายาสัพเพนานัตตวันนิโน นามันวะเยนะอคันฉุงเยจันเยทิ สะทิสาสหะปะวุฒชาติมัคขีลังโอคะตินนะ มะนาสวังทักเขโมคะตะรัง นาคังจันทังวะอสิตาติตังสุพรัมมาปรมัตโตจะปุตตาอิทธิมันโตสหสันนังกุมารโรติโสจะโสปาคะสมิติงวนังสหัสพัมมโลกานัง มหาพัมมะพิติทติ อุปปันโนชุติมันโตพิสมากายโยยัสสิโสทัสเสถะอิสรา อาคูปัจเจกวสวัตติโน เตสัญจะมัชฌโตอาคาหาริโตปริวาริโต เตจะสัพเพอภิกันเตสินเทเทเวสพัมมะเกมาระเสนาอภิกามิปัสสะกันหัสสะมันทิยังเอถะคันหะทะพันธะทะราเคนะพันธมัตถุโว สมันตาปริวาเรถะโมมุญจิ ทะโกจินัง อิติตัตถะมหาเสโนกันหะเสนังอเปสยิ ปานินาตระมหัจจะสรังกัตตวานะเพระวังยะถาปาวุสโก เมโคทะนะยันโตสวิชุโก ตถาโสปุ ปัจจุทาวัตติสังกุโทอะสยังวเส ตัญจะสัพพังพะ อภิญญายะววัคขิตวานะจักขุมาตโตอามันตยิสัทธาสาวเกสาสเนระเตมาระเสนาอภิกันตาเตวิชานาถภิกขโว เตจะอาตัปปะมะกะลุงสุตวาพุทธัสสะสาสนัง วีตะราเคหิปักกามุงเนสังโลมัมปิอินชะยุง สัพเพวิชิตะสังฆามา ภยาตีตายะสัสสิโน โมทันติสหภูเตหิสาวกาเตชะเนสุตาติ บทที่สิบเอ็ด บทสวดมังคะละสุตตัง อเสวนาจะพาลานัง ปันทิตานันจะเสวนา ปูชาจะปูชนียานัง เอตัมมังคะละมุตตมัง ปะฏิรูปะเทสะวัสโสจะ ปุพเพจะกะตะปุญญะตา อัตตะตัมอัตตะสัมมาปะ นิธิจะ เอตัมมังคะละมุตตะมัง พาหุสัจจัญจะ สิปปัญจะวินะโยสะสุสิกขิโต สุภาสิตาจะยาวาจา เอตัมมังคะละมุตตะมัง มาตาปิตุอุปัฏฐานัง ปุตตะทารัสสะสังคโห อนากุลาจะกัมมันตา เอตัมมังคะละมุตตะมัง ทานันจะธัมมจริยา จะยาตกานันจะสังคโห อนวัชชานิกัมมานิ เอตัมมังคะละมุตตะมัง อารติวิระตีปาปามัชฌปานาจะสัญญโม อัปปมาโทจะธัมเมสุ เอตัมมังคะละมุตตะมัง คารโวจะนิวาโตจะสันตุ ถีจะกตัญญุตา กาเลนะธัมมัสสวนัง เอตัมมังคะละมุตตะมัง ขันตีจะโสวจัสสตา สมนานันจะทัสสนัง กาเลนะธัมมสากัญฉา เอตัมมังคะละมุตตะมัง ตะโป จะพรัมมจริยัญจะอริยสัจจานะทัสสนัง นิพพานะสัจฉิกิริยาจะ เอตัมมังคะละมุตตะมัง พุทธัสสะโลกธัมเมหิ จิตตังยัสสะนะกัมปติ อโสกังวิระชังมิเขมัง เอตัมมังคะละมุตตะมัง เอตานิสานิกัตตวานะสัพพัทธ มะปะราชิตา